Next Gen Everest ช่วงล่างชุดใหญ่จัดเต็ม ก่อนรับชมคลิปนี้นะครับ ผมฝากคุณผู้ชมช่วยกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ไปรับชมคลิปกันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผม LUKMEEH FORD นะครับ ด้านหลังของผมนะครับ next gen everest titanium Plus โฟร์ บาย โฟร์ รุ่นท็อปสุดนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวชุดแต่งช่วงล่างเป็นหลักนะครับ เพราะว่าลูกค้าไว้วางใจให้เราทำเนี่ย หลายคันละตามที่ผมทำคลิป short ให้นะครับ เพราะว่าเราทำราคาได้ค่อนข้างจะดีนะครับ เรามาดูข้อมูลพื้นฐานตัวรถคร่าวๆ แล้วก็ไปดูช่วงล่างกันนะครับ ข้อมูลพื้นฐานตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวท็อปสุดนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ แรงแรงม้า สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร แล้วก็โหมดการขับขี่ที่ปรับได้ก็ค่อนข้างจะมหาศาลเลยทีเดียวนะครับครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็จะเทคโนโลยีไฟขับขี่ที่ดีที่สุดใน พี พี วี บ้านเราตอนนี้นะครับ Matrix แอล อี ดี นะครับ พร้อมมุม cut off ลำแสงอัตโนมัติถ้าไปดูในคลิปของช่องผมนะครับที่ผมทำ test ไว้นะครับก็ขับจากประจวบไปชุมพรเนี่ยซ้ายขวาจะขยับขึ้นลงนะครับจะสวิงหลบรถ ปรับไฟสูงเองอัตโนมัติ drop ไฟสูงเอง drop สิบล้อนะครับแล้วก็ถ้าไฟไปรบกวนก็จะ cut off หลบให้ด้วยนะครับก็ค่อนข้างเทคโนโลยีจะเยอะทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวชุดแต่งรอบๆคันนะครับคันนี้ body เดิมๆเราไม่มีแปลงเป็นหน้า Rafter เราไม่มีแปลงเป็นหน้า Victor หรือแปลงเป็นหน้าชุด วาย นะครับลูกค้าคันนี้ลูกค้าของพี่นิกรเนี่ยซื้อกับผมมาคันนี้คันที่สี่ละสังเกตนะครับผมจะเก็บงานที่เป็นตัวโครเมียมทั้งหมดเหลือสองชิ้นนี้เพราะว่าสองชิ้นนี้เราต้องแกะไปพ่นนะครับกรอบต่างๆไฟนะครับข้อไฟตัดหมอกเล็กต่างๆเนี่ยเราเก็บเป็นสีดำเงาทั้งหมดรวมเปลี่ยนกระจังให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวช่วงล่างนะครับที่พิเศษจริงๆเนี่ยคือช่วงล่างคันนี้ผมเซ็ตตัวท็อปที่สุดในค่าย Profender โช้คขนาด สองจุดห้า นะครับปีกนกปรับองศาใหม่ของ Profender ลูกหมากกันโคลงใหม่แล้วก็สปริงขนาดใหญ่ใหม่ตามภาพที่ผมแทรกนะครับมันต้องเปลี่ยนทั้งชุดนะครับถ้าเราจะโหลด สองจุดห้า ให้ความ balance ที่มันดีนะครับว่า มันจะมีเขียนคำว่า Ford Everest Everest Next Gen Kicking Back สองจุดห้า เป็นกระบอกโช้คที่ตรงรุ่นของ Ford Everest เลยนะครับแล้วก็หัว ขนาดใหญ่วางตำแหน่งเดิมหมดเลยครับนี่ครับ วางตำแหน่งเดิมมีสปริงใหม่นะครับ อันนี้จะหมุนปรับได้ เอาหนักเอาเบาก็หมุนตรงนี้ได้ ครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ จานเบรกเดิมทีเนี่ยผมเข้าใจว่าเราโหลด สองจุดห้า ไปเจอลูกหน้าเล็กๆมันต้องสะเทือนกลายเป็นว่ามันขับดีนะครับอย่าลืมว่ายางที่ผมใช้เนี่ยแม็กขอบ ยี่สิบ ยาง บี เอฟ มันมีเนื้อที่ค่อนข้างจะแข็งแต่เวลาเราขับเวลาช่องเปลี่ยนเปลี่ยนผ่านข้อต่อถนนไม่มีเสียงของข้อต่อถนนให้เราสัมผัส ถึงพวงมาลัยเลยนะครับ ค่อนข้างจะเงียบแล้วก็สัมผัสที่ส่งถึงพวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างจะลดน้อยลงไปนะครับ เพราะว่าโช้คมันใหญ่ขึ้นตามแบบต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ ล้อของเดิมขอบ ยี่สิบ เราเปลี่ยนใหม่ขอบ ยี่สิบ เหมือนกันนะครับ Performing ล้อของเวกนะครับ เวกแท้ มันจะมีพวกชุดน็อตต่างๆด้วยนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยน แล้วก็ตัวจานเนี่ยข้างหน้าเราใส่จานขนาดใหญ่ที่สุดเลยนะครับ สี่ศูนย์ห้า ตัว Z ที่ตัว ยี่สิบ Z นะครับ หก pot นะครับตัว จานตัวเบรกตัวคาลิปเปอร์ขนาดใหญ่ เบรกระยะเบรกเนี่ยสั้นกว่าเดิมพอสมควรเลยนะครับ แตะทีเนี่ยหน้าแทบทิ่มเลยนะครับ นี่เปลี่ยนใหม่ค่อนข้างจะคุ้มก็ประมาณราคาขายตามท้องตลาดประมาณแสนกลางๆ ผมทำราคาได้ประมาณแสนต้นๆนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตอนที่ผมมีสต็อกอยู่ด้วยว่ามันมากน้อยแค่ไหนก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับ โอเค ล้อเนี่ยประมาณ สี่หมื่น กลางๆนะครับ ยาง บี เอฟ ก็ตามท้องตลาดทั่วไปประมาณหมื่นต้นๆนะครับ หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง ประมาณนี้ ล้อก็ประมาณ สี่หมื่น กลางๆ แต่อาจจะมีส่วนลดให้ต่างหากเดี๋ยวค่อย inbox นะครับ คือล้อแม็กกับยางเนี่ยราคามันจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ มันขึ้นอยู่กับสต็อกที่มีด้วยนะครับ บางทีของขาดเนี่ยพวกร้านแม็กพวกต่างๆ เขาก็จะตึงราคาไว้ครับนี่แต่ว่าผมทำราคาได้ค่อนข้างจะดีนะครับ ทั้งช่วงล่างทั้งล้อและแม็กแล้วก็ยางลูกค้าถึงไว้วางใจให้เราตกแต่งต่อหลังจากซื้อรถนะครับ ก็เขาไปเช็คราคามาเยอะละ แล้วก็ผมเก็บพวกงานนี่ครับ เห็นราวหลังคาไหมครับราวหลังคาเก็บใหม่นะครับครอบมือเก็บใหม่ เป็น wrap สติกเกอร์นะครับ แล้วก็ตัวขอบโครเมียมพวกนี้เก็บใหม่นะครับนี่สังเกตว่าจะไม่มีรอยให้เห็นเลยเก็บงานเนียนมากนะครับ เหลือไดร้อนอีกสักหน่อยนะครับ ไฟท้าย Signature แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ก็จะมีอยู่ในรุ่น Ford Everest Titanium Plus อยู่แล้วนะครับ ผมขออนุญาตเปิดไฟให้ดูครับ ในช่วงล่างไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาให้ให้ดูส่วนต่างๆ ฝาท้ายสามารถเปิดได้โดยการเตะเปิดก็ได้นะครับ แตะปุ่มนี้ก็ได้ รีโมทก็ได้ หรือสั่งจากคนขับก็ได้ ก็เปิดได้สี่รูปแบบ เหลือแต่งสปอยเลอร์นะครับ สปอยเลอร์ลูกค้าออกแบบให้เราทำให้มันยาวขึ้นกว่านี้ แล้วก็ทำสีเดียวกับตัวรถ ผมก็จะไปทำตัวงานสปอยเลอร์นะครับ รถยังไม่ได้ล้างนะครับ ฝุ่นเยอะนิดนึงก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ เบาะท้ายพับไฟฟ้านะครับ โช้คจะเป็นโช้คไฟฟ้ากันหนีบแล้วก็ตั้งระดับได้ นี่นะครับ เบาะไฟฟ้าด้านท้าย เปิดปิดได้นะครับ พอไฟฟ้าใช้กำลังเยอะมันก็จะใช้แบตที่ให้กำลังไฟเยอะ คันนี้ใช้ใช้แบต เอ จี เอ็ม นะครับ แล้วก็ไดชาร์จเนี่ย สองร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับ ของเดิมจะ หนึ่งร้อยแปดสิบ โอเค เดี๋ยวลองไปดูด้านหน้านิดนึงนะครับ ผมวนไปด้านนู้นดีกว่า จานด้านหลังจะมีสีส้มสองก้อนก็คือตัวเบรกหลัง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยจานขนาด สามแปดศูนย์ นะครับ ข้างหลังก็จะเป็น sub tank ของ Profender Picking Back สองจุดห้า นะครับ โหลด สองจุดห้า นิ้วนะครับ ทรงกำลังสวยเลยนะครับ ตัวนี้หลายๆท่านไปเปลี่ยนเบรกตัวพวกนี้มา มันจะมีปัญหาเรื่องไฟโชว์ก็ต้องไล่น้ำมันเบรกดีๆนะครับ นี่ผมทิ้งไว้คืนนึงนะครับ เผื่อน้ำมันมันมีหยดมีอะไรเงี้ยเพื่อความชัวร์นะครับ ปุ่มปรับระดับไฟเออปรับโหมดการขับขี่หมุนปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีม S โหมดเบรกมือไฟฟ้า เกียร์ electronic shifter นะครับ สิบ speed เกียร์หัวเห็ดนะครับ เข้าเกียร์ D ปลดเข็มขัดตกใจลงรถ นี่รถเข้าเกียร์เอง ตัวนี้ก็ความปลอดภัยใส่มาให้ครบ มี bar daytime ตัวนี้จะเป็นลายไม้ ไม่ใช่ลายไม้แบบโบราณนะครับ ลายไม้แบบสปอร์ตนะครับ เป็นสีน้ำตาลเข้ม สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมแทรกภาพให้นะครับ ตัว bar daytime bar สีฟ้าๆในกลางคืนมันจะสวยมากเลยนะครับเนี่ยพวกนี้ นะครับ ส่วนหน้าจอเนี่ยครับก็ใช้วัสดุกระจกอย่างดีนะครับ ฉะนั้นมันจะเร็วสัมผัสนิ้วมือจะเร็วมากนะครับ ตัวนี้ capacitive นะครับ เบาะหน้า เป็นไฟฟ้า แปด ทิศทางนะครับ เบาะหลังพับได้ในจังหวะเดียวครับ แล้วก็จะมีปลั๊ก ยู เอส บี Type A ยู เอส บี Type C มีปลั๊ก สาม ตา สองร้อยสามสิบ โวลต์ สี่ร้อย วัตต์ กำลังไฟปลั๊ก สาม ตาตรงนี้ใช้เท่ากับไฟบ้านนะครับ ฉะนั้นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับที่มันสามารถใช้บนรถเนี่ยเวลาเราเดินทางก็สามารถกดใช้ได้เลย ทำงานกันสบายๆครับ เพราะทุกวันนี้นะครับโต๊ะทำงานก็คือริมเขื่อนก็คือสนามแคมปิ้ง โต๊ะทำงานก็คือริมชายหาด คือหน้าบ้านเพื่อน เราเอาขับรถคันนี้ไปที่ไหนเนี่ยเราพร้อมจะทำงานได้ทันทีเลยนะครับ โอเคครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียบสาย นี่ผมเหน็บสติกเกอร์มาให้นิดนึงนะครับ เกรดสติกเกอร์ผมค่อนข้างจะเหนียวนะครับ ยืดหยุ่นสูงครับตัวนี้ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มีกล้องออฟโรดตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ นี่ใช้ด้านล่างผมเก็บใหม่เห็นไหมครับ จากสีบรอนซ์เงินเก็บใหม่ ขอบไฟตัดหมอกเก็บใหม่ ใหม่ ไอ้งานเล็กๆพวกนี้มันทำยากนะครับคุณผู้ชม เวลาแกะออกมานะครับ ส่วนใหญ่เขาจะพ่นเอาเลย เขาจะไม่มา wrap นี่ผม wrap นอกจากพวกที่เป็นตัวหนังสือเล็กๆพวกนี้ก็ต้องพ่นนะครับ เพราะว่ามัน wrap ไม่ได้ มันตัดไม่ได้ กระจังยกใหม่นะครับ ก่อนจะเปลี่ยนกระจังหน้านะครับ เวลาใครไปเปลี่ยนเอง drop กล้องหน้าก่อนโดยการถอดแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ไม่งั้นไฟเตือนระยะถอยหลัง มันจะไม่แม่นยำแล้วมันจะขึ้นโชว์หน้าจอว่าระบบถอยหลังมีปัญหานะครับ เราก็ต้องไปลงโปรแกรมกล้องใหม่ที่ศูนย์อีก ก็ผมแนะนำเวลาเวลาเปลี่ยนกระจังหน้าถอดกล้องขณะที่มีกล้องออฟโรดเนี่ยให้ drop ไฟโดยการถอดแบตเตอรี่ก่อน นี่ก็จะเป็นคร่าวๆ ผมว่าข้อมูลตัวรถเนี่ยผมทำไว้เยอะละ อันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งนะครับระบบป้องกันรถหมุนมี อี เอส พี ระบบป้องกันรถยนต์ลอมมี แล้วก็ช่วงล่างผมขอแทรกนิดนึงนะครับ เป็นระบบรถ พี พี วี ที่มีวัตต์ลิงก์มากที่สุด ตามภาพที่ผมแทรกเข้าไปนะครับ ระบบเบรกด้านหน้านี่กล่องเรดาร์ตรงนี้ครับเรดาร์ตรงนี้นะครับกับกล้องด้านหน้าทำงานสัมพันธ์กันเด็กเดินตัดรถเบรกเลย มันก็จะสัมพันธ์กับพวก Adaptive Cruise Control ด้วยรถคันหน้าไปเราไปรถคันหน้าเบรกเราเบรกคันหน้าหยุดนิ่งแล้วก็หยุดนิ่งนะครับถึงจุดหยุดนิ่งนะครับระบบ Stop and Go หลายๆค่ายก็มีระบบพวกนี้ครับแต่บางระบบเขาจะตัดทิ้งเมื่อความเร็วเกิน สามสิบ เมื่อความเร็วเกิน ห้าสิบ ส่วนด้านหลังนะครับถ้าเราถอยหลังมีมอไซค์อย่างผมจะถอยออกถนนกว้างๆเนี่ยมีมอไซค์ตัดมีรถตัดแล้วผมไม่ได้มองเนี่ยมันจะตี area กว้างๆก่อนบอกว่ารถมาจากทางซ้ายทางขวามันบอกทิศทางรถที่พุ่งมาหาเราด้วยนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่แตะเบรกรถคันนี้จะเบรกให้ถ้าความเร็วไม่เกิน สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีระบบถอยจอด สองจุดศูนย์ ถอยจอดแบบว่าไม่ต้องจับพวงมาลัย ไม่ต้องแตะเบรก ไม่ต้องแตะคันเร่งนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยปล่อยพวงมาลัยและเลี้ยงเบรกไว้นะครับ แต่ตอนนี้มือเราสัมผัสปุ่มถอยจอดอย่างเดียวนะครับ รถจะรู้แล้วรถก็จะถอยจอดให้เลยนะครับ ตอนนี้ได้ทั้งซ้ายได้ทั้งขวา ได้ทั้งคู่ขนาน ได้ทั้งเข้าซอง ที่สำคัญถอยเข้าได้ถอยออกไม่ได้กดปุ่มเดี๋ยวรถมันถอยออกให้ด้วยนะครับ เรียกว่าละเอียดยิบ มี blind radar sport ให้เรียบร้อย โอเคครับคุณผู้ชม นี่ก็เป็นรีวิว next gen everest titanium Plus โฟร์ บาย โฟร์ ตัวไอบาร์สามอันนี้ผมถอดไฟออกนะครับ แล้วก็ปิดให้มันสนิท เพราะว่าของคุณลูกค้าจะเน้น clean clean นะครับ สังเกตจะไม่มีไฟอะไรฉุดฉาด เน้นช่วงล่าง เน้นระยะเบรก ทรงนี้เขาแต่งกันเขาที่บ้านเราวัยรุ่นชอบแต่งกันนะครับ ก็คือวัยรุ่นสุลต่านอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แต่งได้ ก็การจัดทรงรถ พี พี วี เจ็ดที่นั่งแบบนี้นะครับทำการโหลด สอง นิ้วผมก็แต่งมาหลายคันละนะครับในโชว์รูมของเรา แต่ว่าทีนี้เราไม่ได้ทำรีวิวบางทีลูกค้าไม่เข้าใจ กลัวว่าเราจะแต่งไม่ได้ ก็ผมก็เลยทำคลิปรีวิวเป็นตัวอย่างให้นะครับ แล้วก็มีเบื้องหลังการตกแต่งให้ด้วย เพราะว่าหลาย ๆ ท่านตกแต่งเนี่ยก็ไปเอารถของคุณลูกค้าบ้างไปเอารถของคนอื่น ๆ มา แล้วก็บางทีเราไม่เข้าใจเรื่อง process เวลามันเกิดปัญหากับลูกค้าเนี่ยมันตามแก้ไม่ได้นะครับ อันนี้เราก็จะถ่ายเบื้องหลัง แต่ละส่วนแต่ละส่วนผมจะทำคลิปคันนี้สัก สองถึงสาม อี พี นะครับอาจจะเป็นเบื้องหลังอีกสัก หนึ่งถึงสอง อี พี นะครับจะได้เห็นส่วนเวลาประกอบด้วยเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคครับ แต่งทรงแบบนี้ฮิตกันตอนนี้ก็เรียกว่าทรงทรงสุลต่านวัยรุ่นดูไบก็แล้วแต่ศัพท์วัยรุ่นเรียกกันนะครับ เบอร์โทรของผม ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ นะครับ แล้วก็ contact ของผมนะครับ แอดโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับแล้วก็จะมี คิว อาร์ code เปิดมามันก็จะเด้งมาที่ตัว ไลน์ โอ เอ ของผมเลยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชม Everest สี่คูณสี่ โหลด สองจุดห้า นิ้ว เปลี่ยนช่วงล่างใหม่ชุดใหญ่เลยนะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับ วันนี้ผม LUKMEEH FORD ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ